สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู ตัว ถ่าน ที่ ผลิตพร้อมกันโดยวิธีเดียวกันล็อตเดียวกัน แตกต่างกันแค่ การตากนะครับ มาดู ดูนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะร้าว ฝั่งนี้ไม่ร้าวนะครับ อันนี้ผลิตล็อตเดียวกันนะครับ แต่เคาะก็ไม่แตกนะครับ แต่ว่ามันร้าวเพราะว่าอันเนี้ยก็คือให้ โดนแดดโดยตรงเลย กับพวกฝั่งนี้ที่ดูไม่ค่อยร้าวไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่เนี่ยก็ คือเอาผ้าคลุม ผ้าพลาสติก ใส มาพับสองชั้นแล้วคลุมไว้ นะครับ แล้วก็ค่อยๆให้มันเซ็ตตัวไป มันก็ ไม่ค่อยร้าว แต่พวกโดนแดดตรงๆร้าว ถามว่ามันมีปัญหากับการใช้งานอะไรไหมก็ มันก็ไม่ได้มีปัญหากับการใช้งานนะครับ แต่มันจะมีปัญหากับ การถามหรือความรู้สึกเฉยๆว่ารู้สึกว่ามันจะไม่นี่ เนี่ยมาถามว่ามันแข็งแรงไหมมันก็แข็งแรงในระดับที่แบบ เนี่ย แข็งแรงครับ แต่ว่ามันจะมีปัญหาเกี่ยวกับความรู้สึกรู้สึกว่ามันดูร้าวๆแล้วมันจะเหมือนมันไม่แข็งแรงครับคือตามจริงก็ไม่ใช่ ก็แข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ให้เห็นชัดๆนะครับว่าเนี่ย แค่วิธีการตาก ที่ต่างกันเนี่ย มันก็ ทำให้ ตัว สินค้าหรือตัวถ่านตัวผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย มัน มีความแตกต่างกันแล้วนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกครับว่าปัจจัยมันหลายอย่างก็จะแบบ เอ่อ เห็นเห็นเขาบอกว่า ถ้าเห็นเขาบอกว่ามันอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเราไม่ลองทำเองดูนะครับเราจะไม่รู้เลยเนี่ย ทำเอง ไม่รู้ผมก็ไม่มีไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการใช้งานแน่นอน มีปัญหาความรู้สึกนะครับ รู้สึกว่ามันจะไม่ดีเพราะว่ามันร้าว นะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ได้เวลาเก็บแล้ว